วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด สวัสดีครับ วันนี้ลุงนำเสนอ วาล์วน้ำ รถยนต์นิสสันซันนี่ปี สองพันสอง ซึ่งวาล์วตัวเก่านี่คือวาล์วที่ลุงเปลี่ยนมาเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว อันนี้น่าจะเป็นของเทียบนะครับ อุณหภูมิของน้ำเนี่ย ถึงตั้งอยู่บนเตาแก๊สเนี่ย ก็น่าจะประมาณ เจ็ดสิบกว่า แปดสิบ องศาซีนะครับ ซึ่งวาล์วตัวนี้จะไม่เปิด เปิดน้อยมากเห็นไหมครับ ไม่มีช่องว่าง แต่ถ้าเป็นของแท้ของมันเนี่ยนะครับ มันจะมีช่องว่าง เห็นไหมครับ เนี่ยลองตะเกียบนะ ปลายตะเกียบที่ชี้ลงไปเนี่ย มันจะมีช่องว่าง อของแท้ลุงซื้อมานี่จะเปิดที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบหกจุด ห้า องศาเซลเซียส ส่วนตัวนี้น่าจะเปิดที่ แปดสิบ กว่า แต่ขณะนี้ไม่เปิดนะ เปิดน้อยมาก อันนี้เป็นเหตุให้ น้ำในหม้อน้ำรถยนต์เนี่ยเดือด แล้วก็มีปัญหาลุงต้องไปตายกลางทางอ่ะ ตรงนี้นะครับ ล้างหม้อน้ำแล้วก็ดีขึ้น แต่ว่าอันนี้ก็เปิดนิดหน่อย เปิดไม่มากนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับ จับสาเหตุได้แล้วแหละว่าที่รถ overheat นี่เป็นเพราะว่าวาล์วน้ำหมดอายุ นะครับ ตัวนี้เพิ่งซื้อมาเดี๋ยวลุงก็จะใส่นะครับ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังบ้างในการดูแลรักษารถเก่าๆ สวัสดีครับ